มาลุยกันต่อเลยครับ กับ Sinister ภาคที่ 2 เรื่องราวความสยองยังไม่จบลง โดยภาคนี้ หนังได้เล่าถึงแซม ชายที่เป็นตำรวจในภาคแรก หลังจากที่โจนับตาย เขาก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัย ว่ามีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่า แต่สุดท้ายเขาก็รอดมาได้ และด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง เขาจึงลาออกจากการเป็นตำรวจทันที และในวันนี้ เขาก็ได้เดินทางไปที่โบสถ์แห่งหนึ่ง เพื่อที่เขาอยากสารภาพบาป แต่เขาที่ไม่เคยทำจึงพูดตะกุกตะกัก หลวงพ่อก็ได้ถามว่า เขาไม่เคยเข้าโบสถ์เลยใช่ไหม แซมก็บอกว่าใช่ เขาไม่รู้จะพูดยังไง เพราะสิ่งที่เจอมา มันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ หลวงพ่อจึงได้เตือนนะครับ ว่าทางที่ดี อย่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้ดีกว่า แต่แซมก็บอกว่าไม่ได้ เพราะเขาไปยุ่งตั้งแต่แรกแล้ว เขาจึงต้องหาทางหยุดมัน ก่อนที่อะไรจะสายเกินไป ตัดฉากมาที่ผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าคอนนี่ ตอนนี้เธอกับลูกได้พากันมาเลือกซื้อข้าวของเพราะพวกเธอกำลังย้ายบ้านใหม่ ซึ่งบ้านหลังนั้นก็ตั้งอยู่พื้นที่ห่างไกลจากชุมชน ไม่แออัดวุ่นวาย มีความเป็นส่วนตัวมากๆ แต่ทว่าลูกชายของเธอเหมือนจะไม่ค่อยชอบที่นี่สักเท่าไหร่ เนื่องจากพวกเขาเป็นเด็กที่มีเซนส์ สามารถมองเห็นดวงวิญญาณได้ และดีแลนลูกชายคนเล็ก เขาก็เห็นว่าที่นี่เคยมีเหตุการณ์ฆาตกรรมได้เกิดขึ้น แค่นั้นยังไม่พอ เมื่อถึงกลางดึก เขายังได้พบกับเพื่อนอีกโลกหนึ่ง ซึ่งเด็กคนนั้นมีชื่อว่าไมโล เป็นเด็กผีที่มาทักทาย โดยไมโลได้ชวนให้เขาไปดูวิดีโอด้วยกันที่ห้องใต้ดิน ซึ่งมันคือคลิปตกปลาของเทส ที่เป็นเพื่อนผีอีกคน โดยคลิปนั้นได้เล่าถึงวันสุขสันต์ที่เทสกับครอบครัวไปตกปลาด้วยกัน แต่พอถึงตอนค่ำทุกคนในครอบครัวก็ถูกจับมัดห้อยตองแต่ง แล้วก็มีจระเข้โผล่มากินพวกเขา ดีแลนที่เห็นแบบนั้น เขาก็กลัวมากๆ จึงได้ขอตัวกลับออกไปทันที เช้าวันต่อมา แซมก็ได้เดินทางไปที่สปิกฟิลด์ และที่นั่นก็ไม่ใช่ที่ไหนนะครับ มันคือบ้านที่คอนนี่อยู่นั่นเอง แต่พอมาถึง เขาดันไม่รู้ว่ามีคนอาศัยอยู่ คอนนี่ก็บอกว่าการบุกรุกเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เธอไม่อนุญาตให้ใครเข้ามา และจู่ๆเธอก็ได้ถาม ว่าเขาตามหาเธอเจอได้ยังไง เขาได้รับค่าจ้างเท่าไหร่ ถ้ายอมกลับไป เธอจะจ่ายให้2 เท่า แซมที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็งงว่าเธอพูดถึงเรื่องอะไร เขาจึงพยายามอธิบาย ว่าเขาเป็นนักสืบเอกชน ไม่ได้มาตามหาใครทั้งนั้น และที่เขามาที่นี่ก็เพื่อจะจัดการบางอย่าง พอได้ยินแบบนั้น คอนนี่จึงเชิญให้เขาเข้าไปในบ้าน และทั้งสองก็ได้คุยกัน จนรู้ว่าที่แซมมาที่นี่ คือเขาจะมาเผาบ้านทิ้ง เพราะที่นี่เคยเป็นสถานที่ฆาตกรรมเกี่ยวกับโบกี้แมน พอพูดจบ เขาก็เอาสัญลักษณ์ให้กับเธอดู แต่เธอก็บอกว่ายังไม่เคยเห็น เพราะเธอเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านเพื่อนของเธอ เธอก็บอกนะครับ ว่าเธอมีเรื่องบาดหมางกันกับสามี เธอจึงต้องพาลูกหนีออกมา แต่เธอก็บอกว่าเธอจะอยู่ที่นี่แค่ชั่วคราวเท่านั้น แซมจึงได้ถามว่าเขาสามารถมาที่นี่อีกได้ไหม เพราะเขายังมีเรื่องต้องจัดการ เธอก็บอกว่าได้ แต่ขอแค่ว่า ให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ เพราะเธอกลัวว่าสามีจะตามมาเจอ พอถึงตอนค่ำแซมก็ได้ค้นหาข้อมูลของบ้านหลังนี้ แต่จู่ๆคอมพิวเตอร์ของเขาดันขัดข้องและดับไปเอง เขาจึงจะก้มดูที่ปลั๊กไฟ ว่าสายชาร์จมันหลวมหรือเปล่า และในขณะที่เขากำลังก้ม หนังก็ทำให้เราเห็นว่า โบกี้แมนได้ยืนอยู่ข้างหลัง แต่พอเขาหันไปดู มันกลับไม่มีอะไรนะครับ และจู่ๆคอมของเขาก็ถูกเปิดขึ้นมาอีกครั้ง และรอบนี้มันก็มีสัญลักษณ์ของลัทธิปีศาจได้ปรากฏขึ้นมาด้วย เขาที่เห็นแบบนั้นจึงรีบปิดหน้าจอลงทันที ตัดฉากกลับมาที่บ้าน ตอนนี้ดีแลนก็ได้มาดูคลิปต่อไป ซึ่งเป็นเรื่องราวในวันคริสต์มาสของครอบครัวเอมมา พวกเขาทั้งหมดถูกหิมะกลบจนตายทั้งเป็น เช้าวันต่อมาแซกก็ได้มาหาเรื่องดีแลน โดยเขาบอกว่าดีแลนเป็นเด็กกระจอก ชอบทำตัวเหมือนเก่ง แม่ที่ได้ยินแบบนั้น เธอจึงได้เข้ามาห้าม ขณะเดียวกัน แซมก็ได้เดินทางเข้ามา เพื่อที่เขาอยากจะขอสำรวจในโบสถ์ ทางด้านคอนนี่ก็อนุญาตนะครับ แซมได้เอารูปถ่ายตอนเกิดเหตุขึ้นมาดู จนทำให้เขาได้ไปพบเจออะไรบางอย่างเข้า เขาพบว่าตรงที่พื้น มันมีหม้อโลหะ เหมือนจะเคลื่อนที่เองได้ แต่สุดท้ายเขาก็พบว่าในนั้น มันเป็นหนูที่ถูกครอบเอาไว้ และในขณะที่เขาสำรวจต่อ เขาก็พบว่ามีเงาประหลาด ได้ปรากฏอยู่ตรงมุมห้อง และเงานั้นก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงเงาสุดท้าย ที่เป็นใบหน้าของโบกี้แมน ด้วยความตกใจ เขาก็กระเด็นชนเข้ากับประตู เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เขาบังเอิญได้พบกับสัญลักษณ์ที่ซ่อนอยู่หลังภาพวาด ขณะเดียวกันก็มีสายติดต่อเข้ามา ซึ่งคนคนนั้นคือด็อกเตอร์สตอม เขาบอกว่าเป็นลูกศิษย์ของโจนาฟที่อยากคุยอะไรบางอย่างกับแซม แต่แซมก็บอกนะครับ ว่าตอนนี้เขาไม่สะดวก เอาไว้เป็นพรุ่งนี้ก็แล้วกัน ต่อมาแซมก็ได้พบกับดีแลนที่กำลังนั่งเล่นอยู่คนเดียว เขาจึงได้ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ดีแลนก็บอกนะครับ ว่าเขานอนไม่ค่อยหลับ เนื่องจากเขาฝันร้ายทุกคืน แซมก็บอกว่าเขาเข้าใจ การมาอยู่ในที่แบบนี้เป็นใครๆก็กลัว ขณะเดียวกันก็มีรถคันหนึ่งได้ขับเข้ามา ซึ่งรถคันนั้นก็เป็นของคิน สามีของเธอนั่นเอง เขามาพร้อมกับตำรวจ เพื่อที่จะเอาลูกกลับไปอยู่ด้วย แซมที่เห็นท่าว่าจะไม่ดี เขาจึงเข้าไปคุย ด้วยเขาถามว่ามีหมายศาลมาหรือเปล่า และอีกอย่างทำไมต้องเอาตำรวจมาด้วยเพราะหน้าที่นี้คือหน้าที่ของนายอำเภอ แซมที่เคยเป็นตำรวจ เขาก็มีประสบการณ์นะครับ เขาจึงขู่ว่า ถ้าเรื่องนี้ไปถึงหูนักข่าว เขารับประกันว่าต้องมีคนตกงานแน่ๆ คินก็บอกว่าไม่ต้องกลัว เขามีตังจ่ายให้ แต่หัวหน้าตำรวจก็บอกว่า ถ้าเขาตกงาน ลูกเมียของเขาจะอยู่ยังไง เมีย8ลูก12อยู่ต่างประเทศอีกนับไม่ถ้วน พอพูดจบพวกเขาก็รีบกลับออกไปทันที ทางด้านคอนนี่ก็ได้มาขอบคุณแซม และเธอก็บอกว่าสามีของเธอตามมาเจอแล้วเธอจะพาลูกหนีไปอยู่ที่อื่น แต่แซมก็บอกว่าไม่ได้เพราะถ้าทำแบบนั้นพวกเขาจะมีข้ออ้างทันที แต่ที่เขาพูดแบบนี้ คือเขาไม่อยากให้เธอไปนะครับเพราะเขารู้ว่าถ้าเธอไปอยู่ที่อื่นอำนาจเขตปีศาจมันจะเพิ่มมากขึ้น คอนนี่จึงบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน วันนี้เธออยากให้เขาอยู่ด้วย อย่างน้อยเธอก็อุ่นใจ เพื่อสามีของเธอย้อนกลับมา นั่นจึงทำให้แซมต้องค้างคืนอยู่ที่นี่นะครับแต่ดูเหมือนเขาจะนอนไม่หลับเขาลุกขึ้นมากลางดึกทางด้านคอนนี่ที่นอนไม่หลับเหมือนกัน เธอจึงได้ชวนเขามานั่งดื่มอยู่ข้างนอก และดูเหมือนว่าพวกเขาจะแอบปิ๊งรักกันนะครับพอเริ่มเมากึ่มๆคอนนี่ก็ได้ชวนให้แซมเข้ามาในบ้าน เธอกล่าวว่าจะจัดหนักจัดเต็ม แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำพอแซมบอกว่าเขามีภารกิจเช้าเกรงว่าจะตื่นไม่ทัน และตอนนี้ทางด้านดีแลนก็ได้ลงไปดูวิดีโออันต่อไป ซึ่งมันเป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่ง ที่ถูกไฟช็อตตายทั้งบ้าน พอดูจบเขาก็กลับมานอนเหมือนเดิม แต่ในวันนั้นแซกก็ได้ลงไปที่ห้องใต้ดิน โดยเขาได้ถามกับไมโลว่าทำไมถึงเลือกดีแลนทั้งๆที่เขาเก่งและฉลาดกว่าด้วย ไมโลก็บอกว่าถ้าเป็นความจริง พวกเขาก็รู้แล้วสิ เช้าวันต่อมา แซมก็จะเดินทางไปหาด็อกเตอร์สตอมแต่ก่อนที่จะไป คอนนี่ก็ได้เอากาแฟกับเบอร์โทรมามอบให้กับเขา แล้วเธอก็บอกให้เขารีบกลับมา เพราะเธอกำลังรออยู่ จนเวลาผ่านไปสักพักแซมก็ได้เดินทางไปถึงพวกเขาทั้งสองก็ได้คุยกัน ถึงเรื่องงานวิจัยของโจนาฟที่ทิ้งเอาไว้ ดร.สตอมก็บอกว่า จากผลการวิจัย สิ่งพวกนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วก่อนที่จะมีการบันทึกวิดีโอ มันมีการบันทึกเสียงมาก่อน โดยเสียงนั้นถูกปล่อยผ่านขึ้นเฉพาะของวิทยุ และโชคดีที่มีคนบันทึกมันได้ พอพูดจบเขาก็เปิดเสียงนั้นให้ฟัง ซึ่งมันเป็นคลิปเสียงภาษานอร์เวย์ บวกกับเปียโนที่ถูกบรรเลงขึ้น ดร.สตอมก็บอกว่าเป็นไปได้หรือเปล่าที่โบกี้แมนจะใช้งานศิลปะในการสังเวย ไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรม ดนตรี การถ่ายทำวิดีโอ เขาจึงคิดว่าถ้าหยุดพวกนี้ได้ ทุกอย่างคงจบลง ตัดฉากกลับมาที่บ้าน ตอนนี้แซกก็ได้ทำร้ายดีแลนอย่างหนักเพื่อที่เขาอยากให้ผีเด็กเห็น ว่าเขาเป็นคนแข็งแกร่ง พอแม่ได้รู้แม่จึงลงโทษแซกโดยการให้เขาอยู่แต่ในห้อง และเมื่อถึงกลางดึกดีแลนก็นอนไม่หลับเหมือนเคย เขาฝันร้ายอีกแล้ว ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าพวกผีเด็กเป็นคนทำนะครับพวกเขาต้องการให้ดีแลนลงมาดูคลิปต่อไป และคลิปวิดีโอในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโบสถ์ข้างบ้าน เริ่มต้นจากคน5คน ที่นอนเรียงกันเป็นดาว5แฉก บนหน้าท้องของพวกเขามีหนูอยู่คนละตัว ที่ถูกครอบด้วยถ้วยโลหะ จากนั้นก็มีใครบางคน ได้เอาถ่านไฟร้อนๆมาค้างไว้ หนูที่ไม่รู้จะทำยังไง พวกมันจึงควักเข้าไปในท้องเพื่อหาทางออก และคลิปนี้ก็ทำให้ดีแลนกลัวมากๆเขาจึงบอกว่าจะไม่ลงมาดูอีกแล้วแต่เพื่อนผีก็ไม่ยอม นั่นจึงทำให้เขาต้องวิ่งหนีไปซ่อนตัวที่อื่น พวกผีที่ตามไปเจอพวกเขาก็บอกว่าแท้ที่จริงแล้ว พวกเขาไม่ได้ต้องการตัวของดีแลนหรอกพวกเขาต้องการตัวของแซกต่างหากที่พวกเขาอยากให้ทะเลาะกัน ก็เพื่อจะได้ดูว่าใครแข็งแรงและกล้าที่จะทำ พอถึงตอนเช้าคินก็ได้มาที่บ้านอีกครั้งเขามาพร้อมกับหมายสารและนายอำเภอที่ยืนพุงสวดอยู่ตรงนั้น โดยเขายื่นข้อเสนอว่า ถ้าเธอไม่ยอมไปกับลูกเธอก็ต้องอยู่คนเดียว ด้วยความที่ไม่มีทางเลือกเธอจึงยอมกลับไปนะครับ พอถึงตอนค่ำแซมที่เพิ่งกลับมา เขาก็พบว่าในบ้านปิดไฟมืดสนิทเขาจึงรู้ทันที ว่าพวกเธอไม่อยู่ที่นี่แล้วเขาจึงพยายามโทรหาแต่เธอก็ไม่รับสาย นั่นจึงทำให้เขา ได้ออกไปตามหาเธอทันที และพอไปถึงเขาก็ได้พบกับคินที่มาต้อนรับ คินพุ่งหมัดตรงเข้าที่ใบหน้าจนเขาแทบจำทางกลับบ้านไม่ได้ คินก็บอกนะครับว่าถ้ายังจะกลับมาอีกเขาจะยิงทิ้งซะและเขาก็จะเล่นงานคอนนี่อีกด้วย พอถึงตอนเช้าคินก็ได้พาทุกคน มานั่งเล่นอยู่ที่หน้าบ้าน โดยตอนนั้นแซกก็ลงมือถ่ายคลิปพร้อมกับเพื่อนผีที่คอยบงการ ดีแลนที่รู้อยู่แล้ว ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเขาจึงขโมยเอามือถือของแม่ ส่งข้อความไปหาแซม พอถึงตอนค่ำ ทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนแซกเขาจับทุกคนมามัดเอาไว้จากนั้นเขาก็จุดไฟเผา เริ่มจากคินชายผู้เป็นพ่อ แต่ยังไม่ทันจะจุดต่อ จู่ๆแซมก็ได้ขับรถเข้ามา เขาพุ่งชนไปที่แซกจนกลิ้งคุมหลุมไปกับพื้นจากนั้นเขาก็ไปช่วยทุกคน พอแซกลุกขึ้นมาได้ เพื่อนผีก็บอกให้เขารีบตามไปจัดการ แซมที่เห็นว่าแซกกำลังเข้ามาใกล้ เขาจึงจะเข้าไปขวางทาง นั่นจึงทำให้เขาถูกเคี้ยวบาดมือจนขาด พอมาถึงบ้าน พวกเขาก็พากันหาที่หลบซ่อน แต่ด้วยความที่พวกผีเด็กมันเยอะ พวกมันก็ตามหาเจอเหมือนเดิม และในขณะที่แซกกำลังจะเข้าไปจัดการแม่กับน้องชาย จู่ๆแซมก็ได้เอาไม้กอล์ฟทุบไปที่กล้องจนแตกแซกจึงได้ไปหากล้องอันใหม่ แต่เพื่อนผีก็บอกนะครับว่ามันสายเกินไปเสียแล้วเขาทำไม่สำเร็จและเขาก็จะถูกจัดการ พูดยังไม่ทันจะขาดคำโบกี้แมนก็ได้โผล่ออกมา และมันก็ได้เล่นงานเขาทันที ก่อนที่หนังจะจบ พวกเขาก็จะพากันหนีออกไปจากเมืองนี้ แต่แซมก็ได้ขอแวะที่โรงแรม เพื่อที่เขาจะไปเก็บของ และในตอนนี้เอง เขาก็พบว่าในห้อง มันมีวิทยุโบราณ ได้มาวางอยู่ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ และเสียงที่ดังออกมา ก็เป็นเสียงการฆาตกรรม เหมือนหนังจะบอกเป็นนัยยะ ว่าทุกอย่างยังคงดำเนินต่อ และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องยังคงสนุกเหมือนเดิม ความสยองของหนังก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นฉากการฆ่า ฉากจัมป์สแกร์ที่ทำได้สมจริงมากๆ รวมไปถึงตอนจบที่หนังได้จบแบบปลายเปิด ว่าจะมีภาคต่อหรือไม่อย่างไร ก็ต้องติดตามกันดู เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ